สวัสดีครับเพื่อนๆนี่พี่วินกับข้าวพี่วินวันนี้นะครับ ผัดพี่วินผัก หั่นรวมกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆเครื่องเคียงพี่วินก็อยู่ด้านนี้นะครับ วัตถุดิบก็มีไข่สองฟองนะครับ มีไส้กรอกไก่ก็มีไก่นะครับ และนี่ก็จะเป็นเส้นหมี่กรอบนะครับ พี่วินก็จะมาผัด น้ำของราดหน้านะครับ พี่วินก็เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วล่ะเครื่องเคียงพี่วินก็นี่ก็เป็นแป้งมันนะครับ ก็ทำกินง่าย ๆนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้ากันไปนะครับก็ มาติดตามชมไปด้วยกันนะครับ <laughs> ก็ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ทำเป็นกันทุกคนแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าใครชอบกินแบบไหนวิธีการทำยังไงก็มันเป็นง่าย ๆนะครับ พี่วินก็เอามาให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับ เราเป็น creator อันไหนที่เราชอบกินบ่อยๆ แล้วก็ถ่ายลงบ่อยๆหน่อยเพื่อนๆก็เพิ่งรำคาญกันนะครับ คลิปทุกคลิปพี่วินก็จะใช้เป็นกระเทียมนะครับ เป็น วัตถุดิบหลักนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้เราหอมนะครับใครถ้าใครชอบกินกระเทียมนะครับเนี่ยพี่วินก็จะใช้เป็นกระเทียมเป็นหลัก นะ ใส่ผักไปเลยเพื่อน ก็ ผัดให้ผักเขาสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่วินก็จะเติมเครื่องนี่แหละ ก็เหมือนกับผัดแล้วนี่แหละเดี๋ยว พอเครื่องเข้าแล้วพี่วินก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ น้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิม ฝาเขียวนิดหน่อย เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ เต้าเจี้ยวด้วยนะครับเพื่อนๆปั๊บนี่ ฮะ แล้วก็ผัดไปเดี๋ยวผักก็เริ่มจะยุบแล้วนะครับ ผักก็เริ่มจะยุบหนอพองหนอแล้วก็นี่เดี๋ยวก็จะใส่น้ำนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นใส่น้ำนะพี่วินก็ตีไข่ลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อความเข้มข้นของน้ำของราดหน้านะครับ พอไข่นี้ก็มันช่วยให้น้ำมันเขาอร่อยขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่วินจะเติมน้ำนะครับ ใส่น้ำลงไป คราวนี้ก็รอให้เขาเดือด เดือดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วินก็จะเอาไข่พี่วินลงไปก่อนนะครับ นี่เพิ่มความอร่อยไป ปั๊บ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมสีสันเริ่มได้แล้วนะครับเพื่อนเห็นไหม นี่ สุกแล้ว เดี๋ยวพี่วินก็จะเอาในส่วนของ แป้งมันโรยลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่บอกได้เลยสีเริ่มสวยแล้ว แป้งมันลงไปเล่มันลงไป ใส่ไปเลย ใส่ไปโลด นี่ ง่ายไหมเพื่อนสีสันใช้ใช้ได้เลยแหละครับ ไม่แพ้ที่เขาทำขายเหมือนกันนี่ดูสิ วู้ฮู้ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่วินก็จะตัก ยังไงก็มาทานราดหน้าพี่วินนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพี่วินนะครับนี่เห็นไหม ราดหน้าหมี่กรอบ ฮิฮิ